สโนร้องไห้เหรอ สโนเป็นอะไร ทำไมสโนร้องไห้อะ ทำไมสโนร้องไห้สโนเป็น สโนร้องไห้สโนเป็นอะไรสโนไม่เห็นเล่าให้ฟังแกอย่าปั่นดิ
หนูแค่แบบพูดเฉยๆว่าแบบเนี่ยหนูสังเกตตัวเองตลอดเลยว่าเวลาหนูจะมีงานแล้วปุ๊บ
เสียงหนูจะหายเหรอ
ไม่พร้อมตลอดเลย
ไม่ คือทุกครั้งที่หนูมองว่าตัวเองไม่พร้อมหนูก็ทำออกมาได้ดีตลอดเลยไง
เราจะมา
หนูก็ร้องเพราะตลอดเลย
เพราะอะไร
เสียงหนูมันเอารู้ไหมว่าเสียงหนูมันแยกไม่ออกเลยเว้ยว่าหนูเสียงหายหรือไม่หาย <laughs> หนูเข้าใจไหม มันแยกไม่ออกมันเพราะเหมือนเดิม
หยิบยื่นเอาความรักให้ เราจะมากินกันเถอะ
เราก็ต้องโอนตังค์
มากินกันเถอะ
แกอย่าแกล้งดิ แกแกล้งเราเราใจหายนะเว้ย
แล้วไม่ได้ร้องไห้ ไม่ใช่เด็กขี้แง โอ้ ครับโอ้โหตายมาด้วย
แกทำเราตกใจฮะ
เอาอย่าง